โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.14.0 นะครับผมเวอร์ชันเต็มแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมมารีวิวเซิร์ฟนะครับอยู่ในรายการนี้นะครับ CH นั่นเองแล้วก็ วันนี้นะครับผมมารีวิวเซิร์ฟที่ชื่อว่า DeadZ นะครับผม เป็นเซิร์ฟ war หาของแล้วก็ฆ่ากันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ เซิร์ฟนะครับมีความเป็นมายังไงนะครับผม ดูก่อนระบบนะครับผมเขาทำนะมานะครับผมเปิดกล่องนะครับผม ตามในเมืองจะมีของในกล่องค่าคนจะได้เงินเอาของที่ drop มาขายถ้า ของที่ได้ drop จากกล่องเนี่ย ยังไม่เปิดให้ขายครับมีแต่เปิดให้ซื้อนะครับผม อันนี้ก็ว่าไปสร้างบ้านนะผมเดี๋ยวมาดูพวก shop ใน spawn กันก่อน นี่ My Money ดูเงิน My Money นะครับให้เงินคนอื่นถ้า แล้วก็ทับเห็นนะครับ shop sell ขนมปังนะครับผมนี่ขนมปัง นี่ขนมปัง50 บาทนะผมได้16อันนะซึ่งค่าคนนะได้บาทโอเค เดี๋ยว อันนี้เป็นพวกปืนนะซึ่งไม่สามารถใช้งานได้นะผมเคยลองแล้วไม่รู้ว่าต้องซื้อหรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้แหละ แล้วก็ เป็นพวกดาบนะครับผมแล้วก็ชุดเกราะ ซึ่งผมว่าของราคาค่อนข้างแพงนะผมว่าเราก็หาได้นะผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมเรามีอยู่ กี่บาท กี่บาทกี่บาท ดูเช็คเงินดีกว่านะครับผม บ้านเรารวยแค่ไหนนะฮะค่าคนได้ครั้งละ10 บาท มี90บ้านจนมากนะครับผม แล้วก็ ทีนี้ถ้าเราออกไปนะผมจะตีกันได้นะผมทางนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากออกจะโดนแบบมีคนดักตีนะผมกดวาร์ปเข้าตรงนี้ได้นะผม ก็คือออกไปตามเมืองนะไปหาของ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆใน clan ของผมก็สามารถสร้าง clan ได้ด้วยนะครับถามว่าสร้าง clan ยังไง ไปทับF help กันเองเลยนะครับ ที่มีคำสั่ง3หน้า ก็ ทับ F นะผมก็ไปสร้างหรือที่เรียกว่า faction นั่นเองนะผม คนไทยเราเรียกว่า clan อันนี้ นะผมนี่ก็เป็นเพื่อนผมนะฮะ โอเคนี่เห็นไหม โอ้โหดูกดย่องซะแบบ ประเทศไทยเจริญเลยนะฮะผม อันนี้อยู่ใน clan ผมนะคุณบอมเกมเมอร์กับคุณ AH underscore potter นะฮะโอเคช่างเขาไปก่อน นะครับผมให้เขาตามเรามาด้วยนะฮะ พอมาที่โบสร้างบ้านแล้วนะผมมาดูกันต่อนะผมก็ อันนี้เป็นไม้นะของแพงของแพงนะ glowstone ยังถูกกว่าเยอะเลยไหมประเทศไทย ของต่างๆนะเราว้าไปดูบ้านเราก่อนแล้วกันนะฮะ บอกเพื่อนด้วยนะ โอเค นี่ผมอันนี้ก็คือแบบบ้านสำหรับคนในแคลนนะผม F Home มานะฮะ ยังสร้างไม่เสร็จเหลยถ้วยมากนะบ้านคือใช้ทรัพยากรเยอะครับผม คือคนในแคลนนะผมสามารถทำได้แค่เต็ม5คนเท่านั้นนะครับ รวมหัวหน้าด้วยนะครับผม โอเค เข้ามาแล้วนะผม เนี่ยผมในตัวเซิร์ฟก็ มีเพียงเท่านี้นะผมก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะผม มีคนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายนะเซิร์ฟเปิดใหม่ ช่างมันนะผม สวัสดีจ้ะ โอ้โห วิ่งตามกันเต็มเลยนะแบบให้เขาแบบ ได้ดู ถ่ายให้ ถ่ายให้ ไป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  เดี๋ยวกลับ spawn ก่อน เราลองไปไล่ฆ่าคนสักหน่อยไหม แหลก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  โอ้โห ผมเป็นหวัดนะฮะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วขอถ่ายสักคลิปสองคลิปแล้วกัน โอเค ถ้าคุณอยากกลับ spawn ก็ทับ spawn แล้วก็กดป้ายทีนะครับผม แป๊บเดียว เอ้ย ผมไม่ได้บอกกันเลยว่าผมถ่ายแล้วนะผม โอเค บอกเขาก่อนนะฮะ กำลังถ่าย ไม่ทันแล้วครับผม แล้วก็นะครับผม ลืมบอกไปนะผมว่าเข้ามานะผมยศเอารอแล้วนะครับผมก็คือผมอัพยศมาแล้ว ก็จะบอกวิธีการที่แบบทำให้ยศมันขึ้นด้วยนะผม คุณต้อง ทับ rank up อย่างนี้นะผม ของผม rank up จะไปนี่แล้วนะผมต้องทำอีก 1,410 บาทนะผมก็คือยศมัน 1,500 นะผม ก็แบบหาเงินค่าคนเอาเองนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเก็บเงินซื้อม้ากันก่อนนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม IP นะครับใต้ description นะครับ มีนะครับผม โอ้โห ประเทศไทยนะ เข้าไปแล้วนะ ตามเข้าไปนะ โอ้โห ไม่เลย นี่แล้วก็ว่ามาได้เห็นปะ แล้วก็มีกล่องให้เปิดนะ แต่ว่าของมันไม่ refill นะครับผม ผมเคยเปิดละ ใช่ปะ ของมันไม่ refill เนอะ ของไม่ refill จริงด้วยครับ ของไม่ refill นะผมตอนแรกของ refill อยู่ใช่ ผมจำได้ นะ ผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามการพัฒนาคลิปของผมต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ